ชยปริตังชยปรลิตัง มหาการุณิโกนาโทหิตายสาปปานินางโพริตวะปารมีสาพพาปัตโตสามโพธิมุตตมังเอเตนสัจวัจเจนะโหตุเตจยมังคะลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานา งานทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหออิชยญาติจยยามังคะเลอปปราจิตตะปัลลังเกเสสเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอักขาปตวนมโมทติสุนักตังสุมังทะลังสุปปาตังสุ โหติตังสุขโนสมโหตจะสุยีทั้งพรมมจาริสุปทากินางนายกรรมมางวาจากรรมังปทากินางปทากินางมโนกรรมังปณิธิเตปทากินาปทากินานิกัตวานลพันตาเทปทากินน ो आला सुखितो विरु सने अरोखितो हो हिसा हसा पे ह्यासा आथला था सुखिता विरु सने अरोखा हो मेरो अरोखा सुखिताो थ सहसा